พระอาจารย์
อ่าเชิญเลยเนาะ
ค่ะ ก็อยากทราบว่า คนเราเกิดมา เกิดมาทำไมคะท่านอาจารย์
เกิดมาทำไม
ข้อสอง
เดี๋ยวเอาข้อเดียวก่อน
สามสี่
นะเดี๋ยวลืม ถ้าอาตมาถามโยมว่าแดดออกทำไมโยมจะตอบยังไงนะ
โยมโยมไม่ทราบค่ะท่านพระอาจารย์
โอ
มีพ้ระมีพระอาทิตย์ใช่ไหมคะท่านพระอาจารย์
เออใช่นั่นโยมกำลังบอกว่า แดดมันออกเพราะเหตุปัจจัยถูกต้องไหม ดังนั้นคนเราเกิดมาเนี่ยเกิดเพราะเหตุปัจจัย ดับไปก็เพราะเหตุปัจจัยมันดับ อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการเกิดวัชชาถามพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อสัตว์เมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วสัตว์ยังไม่ได้กายใหม่ อะไรคือเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่อะไรเป็นเชื้อพระศาสดาบอกว่า ตัณหาเป็นเชื้อของการเกิด ตราบใดที่เรายังมีตัณหาความอยากอยู่ ความอยากจะนำพาจิตเราไปสู่อารมณ์นั้น อารมณ์นั้นเป็นภพเป็นที่เกิด สัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้น ซึ่งภพนั้น จะเป็นกามภพรูปภพอรูปภพ เพราะอาศัยกามธาตุธาตุอันซาม คือดินน้ำไฟลมหรืออาศัยรูปธาตุ หรืออาศัยอรูปธาตุซึ่งเป็นธาตุอันปราณีต ก็ตามเหตุตามปัจจัยของสัตว์นั้นว่าสัตว์นั้นสร้างเหตุไว้แค่ไหนอย่างไร สัตว์ก็จะได้อัตภาพตามนั้น ดังนั้นคำถาม ที่น่าจะเป็นประโยชน์คือเกิดมาแล้วเนี่ย จะทำอะไรดี ในเมื่อมันเกิดมาแล้ว ดังนั้นแดดออกแล้วไม่ต้องไปถามว่าแดดออกทำไมไม่รู้แดดมันไม่ตอบแน่นอน ต้องถามว่าแดดออกแล้วจะทำยังไงเอาร่มมากาง หรือสร้างบ้าน คุ้มครองป้องกันแดด ดังนั้นเกิดเป็นมนุษย์แล้วจะทำยังไงอ๋อพระศาสดาบอกว่า ให้แสวงหานิพพาน คือความไม่ตาย เป็นการแสวงหาที่ประเสริฐ นั่นแหละถึงจะคุ้มค่าต่อการเกิด มาเป็นมนุษย์ ความความรู้ อันดับแรก นะของชีวิตที่เกิดมาพระศาสดาบอกว่าต้องรู้อริยสัจสี่ เข้าใจไหมอ่าเป็นอย่างนี้
ขอบคุณค่ะท่านพระอาจารย์
อาเชิญข้อสอง
ก็มีข้อ ข้อสอง ตายแล้วจะไปไหนคะท่านพระอาจารย์
ตายแล้วไปไหนเหรอ ชอบไปไหนล่ะ <laughs> อ่า คติทางไปของสัตว์ พระศาสดาตรัสไว้ห้าอย่าง จะมีอะไรบ้างนะมีเทวดา มนุษย์ เปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรก ถ้าเขาให้โยมเลือกเดรัจฉานกับเปรตช่วยเลือกเปรตนะ อ่า อย่าไปเลือกเดรัจฉาน เดรัจฉานมันต่ำกว่าเปรตอ่าพระเจ้าเรียงอย่างนี้ เทวดา มนุษย์ เปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรก แล้วทำยังไงจะไปเกิดแถวเนี้ยนะพระเจ้าบอกว่า มนุษย์เทวดาเนี่ยโยมต้องสร้างกุศลกรรมบทสิบ ความสะอาดทางกายวาจาสิบอย่าง กายวาจาใจ ถ้าเป็นอกุศลกรรมบทสิบ เธอจะได้อัตภาพที่ ต่ำกว่ามนุษย์ลงมา ได้เปรตได้เดรัจฉานได้สัตว์นรก ความสะอาดมีอะไร สะอาดกายสามอย่างบอกไปแล้ว ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม สะอาดวาจามีสี่ ไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด สะอาดทางใจสามอย่าง ไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่พยาบาท ไม่มีมิจฉาทิฏฐิ พอเข้าใจไหม ตายแล้วมีที่ไปเยอะ
เข้าใจ
นะ เลือกเอานะ แต่ถ้าโยมต้องการสม
ขอบคุณ
นะต้องถ้าต้องการสมปรารถนานะ แล้วเลือกเกิดนะอยากเลือกได้นะพระองค์บอกว่าให้สร้างเหตุห้าอย่างนี้ ศรัทธา ศีลสุตตะจาคะปัญญา ศรัทธา ตถาคต อันดับหนึ่งก่อน สองเป็นผู้มีศีลชี้ไปที่ศีลห้า สามการมีสุตตะก็สุตตะของคนที่เราศรัทธานะสุตตะของ ตถาคต ห้าสี่จาคะ การเสียสละการแบ่งปัน ตั้งจิตถูกต้องด้วยนะให้ละความตระหนี่ อย่าไปหวังผลในทานอย่าไปมีจิตผูกพันในผลอย่าไปมุ่งการสั่งสม อย่าไปคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ และอย่างที่ห้าเป็นผู้มีปัญญาเห็นอริยสัจสี่ เห็นว่าละนิวรณ์ห้าแล้วจะเกิดปัญญาเห็นว่า รู้การเกิดการดับเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นการดับไปนี่เป็นปัญญา สร้างเหตุปัจจัยห้าประการนี้ปรารถนาไปเป็นเทวดาก็ไปได้ จะไปเกิดคราวหน้าเป็นกษัตริย์มหาศาลพระมหาศาลข้าบดีมหาศาลก็ไปได้หมด อ่านี่เหตุปัจจัยเป็นอย่างนี้นะที่พระศาสดาตรัสเอาไว้ มีข้อต่อไปไหม
ขอบคุณค่ะท่านพระ ข้อที่สามค่ะท่านพระอาจารย์
อือฮึ
จากวันวันตายเราจะมีชีวิตอยู่ อย่างไรคะเพื่อให้ถูกต้อง
ขอทวนอีกทีสิจากอะไรนะ
จากวันนี้ถึงวันตายค่ะท่านพระอาจารย์
อ่า
เราจะ อยู่อย่างไรคะ
เราจะอยู่อย่างไรใช่ไหม เราจะอยู่
ใช่ค่ะท่านพระอาจารย์
เราจะอยู่อย่างผู้ประเสริฐ เราจะอยู่อย่างผู้มีธรรมอันประเสริฐ เราจะอยู่อย่างผู้รู้อริยสัจสี่ เราจะอยู่อย่างผู้มีศรัทธาใน ตถาคต เราจะอยู่อย่างผู้มีศีล เราจะอยู่อย่างผู้มีสุตตะ เราจะอยู่อย่างผู้มีจาคะและเราจะอยู่อย่างผู้มีปัญญา จะเป็นชีวิตที่สมบูรณ์นะ ดีไหมโยม
ค่ะท่านพระ ก็เป็นข้อที่สี่ค่ะ
เช่นเนี่ย
คำว่าบุญ คำว่าบุญคำว่าบาปจะเห็นจะได้รู้ได้อย่างไรคะท่านพระอาจารย์
บุญบาปเนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
บุญบาปเนี่ยก็คือ อารมณ์ที่จิตไปเกาะนั่นเอง อารมณ์ใดที่จิตไปเกาะแล้วเนี่ยโยมมันเกิดการเบียดเบียน ตนเองเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ย มันเรียกว่าเป็นอกุศลมันไม่ดี เป็นอกุศลานังปาปกานังเป็นบาปเป็นอกุศล นะ นั้นสิ่งที่เป็นบุญก็ไม่เบียดเบียนนะนะ เมื่อไม่เบียดเบียนแล้วยังเป็นประโยชน์ตนเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งคือทำให้เรานั้น มีจิตหลุดพ้นด้วย พ้นจากความแก่เจ็บตาย ดังนั้นการเข้ามาสู่ธรรมวินัยของพระศาสดาเนี่ย ประโยชน์อย่างยิ่งคือ การได้รับความรู้ ในหนทางที่จะเข้าถึงความไม่ตาย คือมรรคมีองค์แปดนั่นเอง นี่เป็นประโยชน์สูงสุดเลย เพราะถ้าเราหวังประโยชน์อื่นเนี่ยไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องมา สู่ธรรมวินัยนี้เลย เพราะว่าธรรมวินัยอื่นเขาสอนให้คนทำความดีก็มากมาย พระศาสดาบอกว่า ศาสดาอื่นเนี่ย เขาสอนเหมือนพระองค์เนี่ย ละความยึดมั่นในกาม ละความยึดมั่นในข้อประพฤติวัดศีลพรตต่างๆเนี่ย ละความยึดมั่นในทิฏฐิเนี่ย มีสอนเหมือนพระองค์อยู่สามอย่าง แต่จะไม่มีใครในโลกเนี่ยสอนเรื่องการถอนอุปทานจากความเป็นตัวตน อัตตวาทุปาทานไม่มี ดังนั้นเราควรจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ มีข้อต่อไปไหม
ขอขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ค่ะบุญกุศล ของโยมครั้งนี้ที่ได้พูดคุยกับท่านพระอาจารย์ รู้สึกเป็นบุญกุศลที่ได้ที่ทำได้สร้างมาได้มาคุยกับท่าน มีบุญกุศลมากแล้วขอขอบพระคุณท่านค่ะ ค่ะ
ค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าอีกสักหนึ่งคำถามนะเจ้าค่ะ
นะฮะ
คืออยากเรียนถามพระคุณเจ้าว่า พระให้พรโยมเวลาไปวัดนั้นมีผลอย่างไร
พระให้พรน่ะเหรอให้พรคืออะไรให้ให้โยมได้ ได้สิ่งที่ดีที่งามอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออ
ใช่เจ้าค่ะ
คือ สัตว์โลกเนี่ยโยมเป็นไปตามกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของสัตว์เหล่านั้นเนี่ย เขาจะเป็นไปตามสิ่งที่เขาได้กระทำนั้น เพราะนั้นถ้าเขาเนี่ยทำดี เราจะไปสาปแช่งเขาให้ลงนรก เขาก็ยังไปสวรรค์อยู่ดีนะ แต่ถ้าเขาฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุรายาเมา ใครจะไป สวดวิงวอนอ้อนวอนสรรเสริญเดินเวียนรอบ แล้วก็บอกให้เขาไปสู่สวรรค์เถิด คนคนนั้นก็ยังไปนรกอยู่ดี พระศาสดาอุปมาเปรียบเหมือนโยนก้อนหินลงไปในน้ำเนี่ย ก้อนหินก็จะจมลงไปในน้ำต่อให้เราไป สวดสรรเสริญอ้อนวอนเดินเวียนรอบก้อนหินบอกท่านก้อนหินจงลอยขึ้นมาเถิด ก้อนหินก็ยังจมอยู่ดี แต่ถ้าเราทำดีใครจะมาสาปแช่งเรา เราก็ยังได้ไปดีสุคติโลกสวรรค์ พระองค์อุปมาเปรียบเหมือนการทุบหม้อที่ใส่น้ำมันในน้ำ กระเบื้องก็จะจมลงน้ำมันจะลอยขึ้น ใครจะไปสวดอ้อนวอนสรรเสริญเดินเวียนรอบ น้ำมันนั้น แล้วก็บอกท่านน้ำมันจงจมลงน้ำมันจงจมลงน้ำมันก็ยังลอยอยู่ดี ดังนั้นการสวดอ้อนวอนสรรเสริญอะไรเนี่ย ไม่ได้ส่งผลอะไร ต่อสัตว์นั้นสัตว์นั้นก็ยังเป็นไปตามกรรม คราวหนึ่ง พระศาสดาของเรา จาม ฮัดเชย เสร็จแล้วพวกสาวกก็บอกว่าขอพระผู้มีพระภาคจงทรงพระชนมายุยืนนาน กลัวผู้เจ้าจะเป็นอะไรเพราะเหตุแห่งการจาม กลัวเป็นเหตุแห่งการที่มีลางไม่ดีหรือเปล่าที่จาม พระศาสดาก็เลยบอกว่าเราจะเป็นจะตายเพราะการ อวยพรสรรเสริญของเธอเหรอ ต่อไปใครทำอย่างนี้ปรับอาบัติทุกกฎ อ่า ดังนั้นพระองค์น่ะบอกพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยเลิกให้พรแล้ว ดังนั้นพระศาสดา ตรัสที่เราเรียกให้พรเนี่ยพระองค์ตรัสคือการ อนุโมทนา ชื่นชมยินดีในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เราได้กระทำ เราเอาอาหารมาถวาย เอาข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟมาถวายแก่สมณพราหมณ์ เหตุปัจจัยการกระทำของเธอครั้งนี้เป็นเหตุให้เธอจะมีโภคะมากมีทรัพย์มาก จะสูงสักจะผิวพรรณงามรูปร่างน่าดูน่าชมยิ่งนัก จะมีเหตุปัจจัยอะไรอีกพระองค์ก็สาธยายไปให้เรา ก็มีแต่คำดีๆทั้งนั้นเพราะเราทำกรรมดี เราก็เลยนึกว่าท่านให้พร ท่านไม่ได้ให้พรหรอกท่านบอกสัจจะความจริง ให้เราได้ทราบถึงกรรมการกระทำของเราที่ทำอย่างนี้จะส่งผลอย่างนี้ สร้างวิหารก็บอกวิหารย่อมป้องกันนะเหลือบยุงลมแดดสัตว์เสือคลานหนาวร้อน อ่า จะคุ้มครองภิกขุผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย ให้ได้บรรลุธรรมเนี่ยนะอืม ฉะนั้นคนที่ทำก็จะมีอานิสงส์อะไรอะไรผู้เจ้าก็ตรัสเอาไว้ พระศาสดาจะเป็นผู้รู้กรรมการกระทำของสัตว์ว่าสัตว์ทำกรรมอย่างนี้จะได้รับผลอะไร วิบากของกรรมตรงนี้ มีแต่พระศาสดาเท่านั้นที่ทราบ การได้ตางามจะทำอย่างไงผิวพรรณงามรูปร่างสวยงามทำอย่างไร การจะมีตางามเนี่ยพระองค์บอกว่าเป็นผู้ไม่ถลึงตา ไม่ค้อนควักไม่จ้องลับหลัง มองดูตรงๆด้วยสายตาอันแช่มชื่น นี่จะเป็นเหตุให้คนคนนั้นเนี่ย เกิดมาต่อไปเนี่ยจะมีตางามดุจตาบัว ในตาสีเขียวอย่างนี้อืม หรือว่าต้องการเป็นผู้มีรูปร่างสวยงามผิวพรรณงาม พระองค์บอกว่าต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่องไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ คนคนนี้จะมีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนัก พระศาสดาเป็นผู้รู้กรรมของสัตว์ ดังนั้นโยมทำบุญทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา พระองค์ก็อนุโมทนา นะบอกว่าโอ้การกระทำของเราเนี่ยดีงามนะ จะเป็นเหตุให้ได้อะไรอะไรอะไร แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยพระศาสดาจะ ดลบันดาลให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ท่านก็ ไม่ใช่ ฐานะที่จะทำอย่างนั้นหรือมันจะเป็นเหตุเพื่อการเป็นอย่างนั้น สัตว์โลกก็ยังเป็นไปตามกรรม เป็น ทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย สัตว์ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป แต่กรรมนั้นเรา ดับได้สิ้นได้ จบลงได้ พระองค์เรียกกรรมะ นิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม สัตว์เป็นไปตามกรรมจริงแต่ถอนอุปทานจากระบบของกรรมได้ ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายไม่ต้องเป็นไปตามกรรมอีกต่อไป ด้วยมรรคมีองค์แปดหรือที่เราทำอยู่คืออานาปานสติแค่นั้นเอง อ่าตอบสั้นๆแค่นี้เนาะ อ่าเชิญเนี่ย
อยากขอถามพระอาจารย์ การปฏิบัติที่ละเอียดและแนบเนียนนั้นเกิดจาก ศีลที่เราปฏิบัติหรือการภาวนาปฏิบัติหรือการ ทำ เอ่อ ประโยชน์แห่งความสุขความดีนั้น คืออะไรนะคะ
เออ คำถามโยมไพเราะสละสลวยดีเนาะ <laughs> มันมีอานิสงส์กันเป็นขั้นๆแหละนะ บุญกิริยาเนี่ยพระศาสดาบอก บุญกิริยาวัตถุมีสาม บุญอันเกิดจากทานอันเกิดจากศีลอันเกิดจากการภาวนา ทานศีลภาวนา โยมให้ทานก็เป็นบุญรักษาศีลก็เป็นบุญ ภาวนาก็เป็นบุญ พระองค์บอกพรหมจรรย์นี้ มิได้ประพฤติปฏิบัติ เพื่อ มีลาภสักการะเป็นอานิสงส์ มีชื่อเสียงเกียรติยศเป็นอานิสงส์ไม่ใช่ พรหมจรรย์นี้ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อการถึงพร้อมด้วยศีลเป็นอานิสงส์ หรือการถึงพร้อมด้วยสมาธิเป็นอานิสงส์ หรือถึงพร้อมด้วยญาณทัศนะเป็นอานิสงส์ แต่มีเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่กลับกำเริบ คือสุดท้ายของพรหมจรรย์ คือการได้วิมุตติการหลุดพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายคือนิพพาน ดังนั้นเราต้องมารู้ก่อนว่าเรามาประพฤติปฏิบัติกันทำอะไร เรามารวมกันนั่งฟังธรรมเพื่ออะไร เรามาให้ทานทำไม ละความตระหนี่ เรามารักษาศีลทำไมให้กายวาจามันสะอาดบริสุทธิ์เพื่อมีกุศลในใจ เพื่อไม่ให้ทุกข์ เรามาภาวนาทำไมทำไมจะต้องทำให้จิตตั้งมั่น เพื่อเห็นสัจจะความจริง ของโลก ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้นและมีการดับไป รวมๆแล้วเรามาทำเพื่ออะไร เพื่อว่าทำยังไงจะไม่ต้องตายอีกต่อไป เพราะสัตว์ทั้งหลายเดินไปสู่ความแก่ความเจ็บความตาย พระองค์บอกเลยว่าถ้าธรรมชาติสามอย่างไม่มีอยู่ในโลก คือความเกิดความแก่ความตาย ไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัมมาสัมพุทธะ จะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลก แต่เพราะธรรมชาติสามอย่างมีอยู่ในโลกคือความเกิดความแก่ความตาย พระองค์จึงต้องเกิดขึ้นมาในโลกเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ มาบอกสอนตรงนี้ ดังนั้นการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทาน เป็นศีลเป็นการภาวนา ล้วนมีวัตถุประสงค์ ที่เป็นไปพร้อมเพื่อมรรคผลนิพพานทั้งสิ้น คำสอนใดที่หลุดออกจากปากพระศาสดา ที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อนิพพานนั้น พระศาสดาจะไม่พูดหลุดออกมาจากปาก ดังนั้นคำที่ออกจากปากพระศาสดานั้น ตั้งแต่ราตรีตรัสรู้ถึงราตรีปรินิพพาน จะเป็นคำที่มีประโยชน์ต่อมรรคผลนิพพานทั้งหมด จะเป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานทั้งสิ้น ซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนใบไม้ในกำมือ ส่วนใบไม้ในป่าทั้งหมดนั้นคือองค์ความรู้ของพระศาสดาที่มีอยู่อีกมากมาย แต่ไม่เอามาสอนเพราะอะไร เพราะว่าความรู้นั้น ไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน จึงไม่เอามาบอกสอน แค่ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อนิพพานนั้น ตลอด สี่สิบห้า ปีที่พระองค์เทศบอกสอนก็มีมากมาย จนเรารู้ตามไม่หมดแล้ว เพราะนั้นก็เลยพยายาม ดึงมรรควิธีที่ลัดสั้นง่ายให้กับพวกเราเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นความมุ่งหมาย ของการประพฤติปฏิบัติ ต้องชัดเจนว่าเราเพื่อการหลุดพ้นเพื่อรู้เหตุปัจจัยที่ถูกต้องของความเจริญทางโลกทางธรรม โลกจะเจริญต้องทำยังไงอยากได้ยศ อยากได้ตำแหน่ง อยากได้ทรัพย์อันเกิดขึ้นโดยธรรม อยากมีอายุยืนตายแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์หรือไปอย่างนิพพาน ต้องทำอย่างไรศาสดาเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่อง โยมอยากสำเร็จสมปรารถนา อย่าไปวิ่งบนบานศาลกล่าวสะดอกเคราะห์ต่อชะตา บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งหลายพระศาสดาบอกว่า ไม่ได้ผล แต่เราต้องมาทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุจริต สัตว์จะถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้เพราะเหตุอย่างนี้ การบูชาไม่ใช่ว่าไม่มีนะบูชาก็บูชาได้ ถ้าบูชาแล้วศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญาเจริญก็ให้ทำแต่ถ้าศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญามันไม่เจริญอย่าไปบูชาสิ่งนั้น มันไม่มีประโยชน์ หรือการบูชาใดทำให้ แพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าล้มตาย การบูชานั้นเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย การบูชาที่ทำให้สัตว์ไม่ล้มตายการบูชานั้นยังเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ได้ แต่ถ้าบูชาถูกต้องคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้การให้ทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่น สู้ให้กับโสดาบันรูปเดียวไม่ได้การให้ทานกับโสดาบันก็สู้ให้กับสกทาคามีไม่ได้ไล่ลำดับไป จนถึงพระพุทธเจ้า นะจนถึงการสร้างกุฏิวิหารจนถึงการ ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ถึงการรักษาศีล จนกระทั่งเจริญเมตตาชั่วเวลาสูดดมของหอม มาสุดท้ายปิดจบที่การเจริญอนิจจสัญญาเห็นความไม่เที่ยง ชั่วเวลาลัดนิ้วมือมีอานิสงส์มากกว่าที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด ก็ให้เราเลือกเอา นะอยากหยิบเหรียญสลึงหรืออยากหยิบแบงค์พัน ก็แนะนำให้ทำในสิ่งที่มีอานิสงส์มาก การกระทำของเราจะได้ไม่เสียเวลาไม่สูญเปล่าเข้าใจไหมเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมา เหมือนการหว่านข้าวลงในนาดี นะพอเข้าใจนะโยมเนาะ
โอ้